กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดย Suzuki XL เจ็ด รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดันโดดเด่นขั้นสุดระดับ XL เต็มขั้นระบบความปลอดภัย เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ FIFA Online สี่ Team of the Season ฤดูกาลใหม่สุดมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว จัดเต็มนักเตะยอดเยี่ยมจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรป และช่องทางใหม่ล่าสุดกับ Community สำหรับคนรักเกมและฟุตบอล Discord และ TikTok ของ FIFA Online สี่ อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพ สัมมนา จัดเลี้ยง จัดงานมงคล เก็บตัวนักกีฬา พร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟ ครบในที่เดียว สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม วันนี้เราจะมาเจาะ ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมนะครับ ที่เมื่อคืนแมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมแดงเดือดนะครับ ไม่อุ่นเครื่องแล้วนะ ของจริงแล้วนะครับ มีเรื่องไหนน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับเรื่องแรกครับ นักเตะใหม่มาแล้วนะ สุดท้ายก็มาดูเกมจนได้ครับสำหรับคาซิมิโร่ก็บินตรงกลับมาจากงานแถลงอำลาที่กรุงมาดริดได้ทันเวลาพอดี ก็เป็นการเปิดตัวในรูปแบบที่คล้ายกับเพื่อนซี้อย่างราฟาเอลวารานนะครับ เดินใส่สูทออกมาจากอุโมงค์แบบเรียบง่าย พร้อมกับชูเสื้อต่อหน้าแฟนบอลในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ก็ปรบมือต้อนรับกันอย่างล้นหลามนะครับเสื้อเนี่ยเท่าที่เราเห็นยังไม่มีเบอร์นะครับ ยังเป็นเสื้อเปล่าที่สกรีนแค่ชื่อเฉยๆ ก็รอดูว่าจะใส่เสื้อเบอร์อะไร ถ้าเกิดเอาตามข่าวลือนะ ที่แว่วๆออกมาก็คือเบอร์ สิบแปด แต่เดี๋ยวรอสโมสร confirm ดีกว่า แล้วก็นอกจากนั้นรอดูเรื่องของวีซ่าการทำงานนะครับ เร็วที่สุดก็เป็นไปได้ว่าคาซิเมโร่อาจจะได้ลงซ้อมกับเพื่อนๆร่วมทีมใหม่ในวันพฤหัสบดีนะครับ อาจจะเป็นวันแรกที่เราได้เห็นเขาลงซ้อมกับเพื่อนๆ แล้วก็มีความพร้อมได้ทันในเกมเซาท์แฮมป์ตันที่จะลงเตะกันในวันเสาร์ แต่ถามว่าจะเป็นคนสุดท้ายในตลาดรอบนี้หรือไม่อาจจะไม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าแมนยูเนี่ยกำลังพยายามเร่งปิดดีลตัวรุกอีกหนึ่งตำแหน่ง โดยเมื่อคืนก็มีภาพออกมานะครับว่าแอนโทนีที่มีข่าวกับเราอย่างหนักช่วงนี้เปิดดูเกมแดงเดือดด้วย เออ คือเข้าใจว่านักเตะส่วนใหญ่ก็มีสิทธิ์จะเปิดดูเกมได้ มันคือเกมใหญ่เกมสำคัญนะครับ แต่ถ้าเกิดถ่ายภาพคู่กับเอเย่นลงโซเชียลแบบนี้ถ่ายแมนยูมาหราๆแบบนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะสื่ออะไรหรือเปล่านะครับ ขออภัยฝ่าเท้าของนักเตะด้วยนะครับ โผล่มาในรูปพอดี เออ ก็รอติดตามกันว่าแมนยูจะยอมจ่ายในราคาที่ อาแจ็กซ์ ตั้งเอาไว้ไหม ที่มีแบบ แปดสิบ ล้านบวกๆแน่ๆ เรื่องที่สองครับ โมเมนตัม ต้องบอกว่าเกมนี้สำคัญมากๆในการดึงสมาธิตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฟอร์มก็เป๋ทั้งคู่นะครับช่วงต้นฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นเทนฮากหรือว่าเจอร์เกนคล็อปทั้งสองทีมยังไม่มีใครชนะเลยในสองสัปดาห์แรกของซีซั่นใหม่ฉะนั้นนัดเนี้ยใครที่เป็นฝ่ายเก็บสามแต้มไปได้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสานต่อฟอร์มที่ดีนะครับเพราะว่ามันคือบิ๊กแมตช์ที่สำคัญที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลนะเนาะถ้าเกิดชนะก็อาจจะ run ยาวๆแต่ถ้าเกิดแพ้ก็อาจจะเสียความมั่นใจยาวๆได้เช่นเดียวกัน เกมนี้เทนฮากคงมีการกำชับมาอย่างเต็มที่นะครับหลังจากที่เราแพ้มายับเยินในสัปดาห์ก่อน จากการที่เขาให้นักเตะวิ่งซ้อมหลังแข่งทันทีตามที่เราเคยได้ยินข่าวกันไปนะครับแข่งกับเบรนท์ฟอร์ดแพ้มายับวันเสาร์วันอาทิตย์สั่งซ้อมสั่งวิ่งเต็มๆเลยก็ส่งผลให้เกมแดงเดือดครั้งนี้ครับนักเตะแมนยูมีตัวเลขการวิ่งสูงกว่าทีมพลังม้าทีมไดนาโมอย่างลิเวอร์พูลขึ้นไปอีกนะครับโดยวิ่งรวมกันไปถึงหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรซึ่งถ้าเกิดใครจำกันได้เกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวิ่งกันไปไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับนักเตะแมนยูมีการ sprint หรือว่าการวิ่งแบบเร่งเครื่องอ่ะวิ่งแบบโผไปข้างหน้าเนี่ยมากกว่านักเตะลิเวอร์พูลถึงห้าสิบเอ็ดครั้งด้วยกันเยอะมากนะครับคือเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้จิตใจมาเต็มพร้อมสู้มากๆและคงจะไม่มีนัดไหนที่เหมาะกับการสู้ไปมากกว่านัดนี้อีกแล้วนะครับเป็นการเรียกคืนความมั่นใจให้กับแฟนบอลได้ ก็เริ่มต้นเกมได้ดีนะครับได้ประตูขึ้นนำไวจากลูกยิงสุดสวยของเจรอนซานโชลูกนี้คือเยือกเย็นสุดๆบรูโน่ชี้แล้วมึงยิงไปทางนี้มึงยิงไปรูนี้แล้วก็ยิงเข้าไปตรงนั้นจริงๆนะครับยกหลอกมิลเนอร์หัวทิ่มไปรอบหนึ่งก็สวยมากหลังจากนั้นอาจจะต้องมีลงไปตั้งรับกันเยอะหน่อยนะครับตามประษาเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาก็ครองบอลกันดุดันกว่าอยู่แล้วแต่ยังช่วยเล่นเกมรับกันได้สุดยอดนะครับแค่นี้ก็ชนะใจแฟนบอลเจ้าถิ่นได้เต็มๆอยู่แล้ว เรื่องที่สามคู่เซนเตอร์สุดเทพเลยนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหการจัดทัพของเทนฮากถือว่าค่อนข้างใจเด็ดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการเลือก drop ตัวหลักหลายคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดเฟร็ดก็โดน drop นะครับลุคชอแฮร์รี่แม็กควายก็คือนั่งกันหมดเลยคือวัดกันไปเลยลองส่งคนที่รอโอกาสลงเล่นบ้างเผื่อความมุ่งมั่นมันจะมีกระเตื้องมากยิ่งขึ้นนะครับตัวหลักๆเนี่ยเวลาลงเล่นแล้วใจชอบฟอร์เอาส่งตัวสำรองลงมาซิดูซิว่าจะเป็นยังไงซึ่งจุดโฟกัสคงต้องไปอยู่ตรงคู่เซนเตอร์ที่นัดนี้เป็นวารานและก็ลิซันโดรมาติเนสตามข่าวทั้งสองคนโดนจับคู่ซ้อมกันมาโดยตลอดนะครับในสัปดาห์ล่าสุดคือเทนฮากให้ซ้อมด้วยกันทุกครั้งเวลาที่มีการฟอร์มทีมเล่นสิบเอ็ดคนหวังว่าเอามาเล่นนัดนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทำให้แม็กควายก็ต้องนั่งไปตามระเบียบนะครับก็มันมีข่าวลือมาตลอดนั่นแหละว่าแม็กควายจะได้นั่งในเกมนี้แล้วสุดท้ายก็เออมีการบอกเล่าออกมาว่าใช่คู่ซ้อมประจำในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นทั้งมาร์ติเนสแล้วก็วารานนะครับประเด็นเนี่ยคือเล่นกันโคตรดีลิซันโด ที่ว่าใจเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ นัดนี้ก็ยังแกร่งเหมือนเดิม ต่อหน้าแฟนบอลไม่เคยมีความหวั่นไหวอยู่แล้ว วิ่งชนอย่างเดียวเลยนะครับ กัดไม่ปล่อยสมฉายา The Butcher นะครับ จอมเชือด แล้วก็ช่วยเซฟจังหวะสำคัญไปหลายครั้งอยู่นะครับ จังหวะล้มตัวสกัดเนี่ยมีให้เห็นหลายครั้ง รวมไปถึงอีกจังหวะนี้ด้วย จังหวะที่บรูโน่เกือบจะยิงเข้าประตูตัวเองนะครับ <laughs> มาร์ติเนสก็เอาสีข้างช่วยเอาไว้ ครึ่งแรกคือเล่นได้ใจมากๆ แฟนบอลก็ชื่นชมกันใหญ่ ส่วนวารานครับ พอไม่เจ็บไม่ป่วยนี่แกก็ยังโชว์คลาสเป็นระดับโลกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนเขาเป็นตัวชนใช่ไหมลิซันโดวิ่งชนอย่างเดียว เขาก็เล่นเป็นตัวซ้อนตามถนัดไปนะครับ แล้วถ้าเกิดดูจากตัวเลขวารานเนี่ยเอาชนะลูกกลางอากาศ หรือว่า Aerial Duel ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้เข้าสกัดสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีการเคลียร์บอลมากที่สุดในสนามถึง เก้า ครั้งด้วยกัน นี่คือตัวเลขที่น่าจะนับได้ว่าดีที่สุดตั้งแต่มาอยู่กับทีมเลยก็ว่าได้นะครับ คือหลังจากเจ็บไปสักพักหนึ่งพอกลับมาต้องเคาะสนิมสักหน่อย แล้วพอนัดนี้ก็คือโชว์คลาสเต็มๆ นอกจากนั้นนะครับ เขาเป็นคนที่ถูกโฉลกเวลาเจอกับลิเวอร์พูลอยู่แล้ว คือมีเปอร์เซ็นต์ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเจอกับหงส์นะ นับตั้งแต่อยู่กับมาดริดมาก็เอาชนะมาตลอด จนล่าสุดก็พาทีมชนะได้อีกครั้งหนึ่งในสีเสื้อของแมนยูนะฮะ ถ้าทางถ้าเกิดเล่นกันได้แบบนี้ แบ่งหน้าที่กันได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวจริงคู่กันไปยาวๆก็ได้เลยสำหรับลิซานโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอลวาราน เห็นแล้วก็สบายใจนะครับลิซานโดที่เคยโดนบ่นว่าตัวเล็กไป สู้ฝั่งตรงข้ามไม่ไหวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ถือว่าสยบคำสบประมาทได้ เรื่องที่สี่ครับ ต้องมาพูดกันถึงคนนี้สักหน่อยมาคัส แรชฟอร์ดสักนิดนึงนะครับ ไหนๆก็ยิงประตูสำคัญให้กับทีมได้ในเกมนี้แล้ว ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โดนจับมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก่อนเลย ในการซ้อมผมว่าแกคงทำได้ดีแหละ เทนฮากถึงไว้ใจจับส่งลงสนามเป็นตัวจริง ก่อนพี่โดด้วยซ้ำในเกมใหญ่แบบนี้ ในขณะที่มาร์กซิยาลก็เพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ อาจจะลงเล่นเต็มเกมไม่ไหว ก็อยู่บนมานั่งสำรองไปก่อน ซึ่งแรชฟอร์ดก็ทำได้ดีนะครับ ในมุมของความขยัน ความวิ่งสู้ฟัดเนี่ย วิ่งไล่กวดแนวรับของลิเวอร์พูลทั้งเกม อาจจะมีจังหวะงงๆ เหมือนเดิมบ้าง จังหวะตัดสินใจต่างๆ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็พยายามเต็มที่ในเรื่องของการบีบคู่แข่ง พอครึ่งหลังเนี่ยมีการส่งมาร์คซิยาลลงมา อ่า แรชฟอร์ดก็ขยับไปอยู่ตำแหน่งปีกซ้ายตามเดิมก็ปั่นป่วนเทรนต์ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีแผลงฤทธิ์ในสิ่งที่ถนัดที่สุดก็คือการวิ่งสอดลายกองหลังขึ้นไปยิง ในจังหวะสวนกลับจังหวะเคาน์เตอร์เนี่ยแกใช้ความเร็วได้เป็นประโยชน์อยู่แล้ว ลูกนี้ไม่เอี้ยวเสาสองนะครับ ยิงเสาแรกแม่มเลย เออ มาต้องแบบนี้นะครับ จังหวะชี้เป็นชี้ตายต้องทำให้ได้ พอทำได้เราก็ต้องชื่นชมนะครับ ลูกนี้สำคัญมากๆในการต่อฝาโลง ซึ่งการยิงประตูนี้นะครับ เป็นการหยุดสถิติการยิงไม่ได้ของเจ้าตัวเอาไว้ที่ เก้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ เกือบจะพันนาทีอยู่แล้วที่ยิงไม่ได้ เพราะว่าล่าสุดที่แกยิงให้กับทีมเนี่ยทุกรายการต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับ ต้นปียิงใส่เวสต์แฮมเมื่อเดือนมกราคมนะครับ นัดนี้ก็หยุดสถิติที่ไม่ดีเอาไว้ตรงนี้ได้อ่ะเรียกความมั่นใจกลับมา ส่วนมาร์คซิยาลครับ เออ แกทรงดีจริงนะ ในยุคของเทนฮากนะครับ เมื่อคืนลงมาเป็นสำรองก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะจริงๆ รวมไปถึงแอสซิสต์ให้กับแรชฟอร์ดลูกเมื่อสักครู่นี้ด้วย เกมหน้าก็ควรจะได้เป็นตัวจริงแล้วนะครับ แต่ว่าต้องเบียดกับพี่โดเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ความฟิตน่าจะพอๆกันแล้ว ก็ต้องมาดูว่าเทนฮากจะเห็นใครเหมาะสมกับการออกสตาร์ทมากกว่านะครับ แต่มาร์เซียลเห็นได้ชัดว่าความมั่นใจมีมากขึ้น เล่นง่าย แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะนะ อ่ะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่ห้านะครับ ลิเวอร์พูล นานๆจะพูดถึงคู่แข่งสักทีหนึ่ง แต่ว่าพูดถึงพวกเขากันหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็มีประเด็นน่าสนใจเยอะนะครับ ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่ารู้เลย ลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงทรงโดยรวมก็น่าจะดีกว่า แม้ว่าตัวจะเจ็บไปเยอะก็ตามนะครับ การครองบอลก็น่าจะเยอะกว่า โอกาสจบก็จะเยอะกว่า แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทั้งเกม ลิเวอร์พูลครองบอลไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสยิง สิบเจ็ด ครั้ง มากกว่าเราถึง ห้า ครั้งด้วยกัน คือมีช่วงหนึ่งที่ขึงเราเต็มๆ เราก็ต้องตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยของพวกเขาในซีซั่นนี้ คือเปลี่ยนตัวเลขที่ดีเหล่านี้เป็นสกอร์ไม่ได้นะครับ ก็เก็บแต้มได้น้อยมากตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา นี่เป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในรอบ สิบ ปีของทีมเลยครับ เก็บได้เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นจาก สาม เกมแรก โดย สิบ ปีก่อนที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ย พวกเขาก็เก็บแต้มได้เท่านี้แหละ สอง แต้ม แต่ในระยะเวลา ห้า เกมนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรีบเรียกฟอร์มกลับมาเหมือนกัน เพราะก็ต้องไม่ลืมว่าปีนี้ทุกทีมเขาก็ขยับพัฒนาทีมกันอย่างดีหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม โมฮัมเหม็ดซาร่ายังคงเป็นนักเตะที่ชอบยิงแมนยูเหมือนเดิม ยิงไป สิบ ลูกแล้วนะครับ แค่วันนัดนี้นอกจากลูกโหม่งประตูตีไข่แตกที่เหลือของเกมก็ค่อนข้างจะยังเงียบอยู่ ยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้ อย่างที่บอกว่าเกมรับแมนยูเกมนี้ช่วยกันได้ดีมากๆนะครับ โอเค นี่คือทั้งหมดของ ห้า ประเด็นร้อนที่เรารวบรวมมาฝากกันที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับ แล้วก็ไปติดตามที่เพจแล้วก็ Instagram ได้ลงข่าวอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากทัวร์ดูบอลด้วยนะครับ แมนยูเชลซี แมนยูสเปอร์ ไปพร้อมกับปีเตอร์โบ๊ท ถ้าเกิดสนใจทักมาถามรายละเอียดใน inbox ของเพจกันโตน่าได้ โอเค วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีของแฟนผีนะครับ เดินพังงาดกันแน่นอนทั่วเมืองนะครับ ก็โอเค ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้กันโตน่าล่าข่าวแมนยูไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น FIFA Online สี่ ยาแก้ไอตราขันตี และสมุนไพรธรรมชาติยาท่าจอมทอง